ความคาดหวังคืออันดับแรกเลยคือ การรู้จักเพื่อนก็คือเหมือนประมาณว่าได้มารู้จักเกี่ยวกับสังคมใหม่ๆนอกเหนือจากที่ทำงานนะคะ
สำหรับความคาดหวังที่มาเรียนหลักสูตรนายทหารประชาสัมพันธ์นะคะ ก็คาดหวังที่ตนเองจะได้เป็นนักประชาสัมพันธ์ที่ดีค่ะ
จริงๆแล้วก็ทำงานด้านนี้แต่สิ่งหนึ่งก็คือต้องการเพิ่มพูนความรู้นะครับแล้วก็นำ ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับซึ่งอาจจะ มาเรียนรู้จากทางอาจารย์แล้วก็ทางเพื่อนๆด้วยที่ได้ทำงาน ด้านนี้มาเพื่อไปเพิ่มพูนแล้วก็พัฒนาตนเองให้ดีขึ้นครับ
ก็มีการเรียนออนไลน์ประมาณ1อาทิตย์ แล้วก็มีจัดการสอบคัดเลือกให้ได้ตามจำนวนยอดที่ทางกรมกิจการพลเรือนทหารบกต้องการครับ เรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของพิธีเปิด ก็จะมีท่าน เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดครับ เรื่องที่3ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมการไหว้ครู ซึ่งเป็นประเพณีเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูเคารพครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาท ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆนะครับ โดยมีท่าน รองผู้จัดการโรงเรียนกิจการพลเรือนกรมกิจการพลเรือนทหารบกเป็นประธานในพิธีครับ
ช่วงแรกเลยที่ได้เข้ามาก็มีอาจารย์ทางโรงเรียนกิจการพลเรือนเนี่ย มาสอนและแนะนำเกี่ยวกับหลักการใช้คำพูด การใช้ภาษาในการพูด นอกจากนั้นทางโรงเรียนก็ยังได้มีเชิญวิทยากรภายนอก ควรจะพูดอย่างไรเนี่ยเราก็สามารถนำจุดเนี้ย เข้าไปพูด และทำให้เขาเกิดความเชื่อในสิ่งที่เราพูด แล้วก็ชอบในสิ่งที่เราพูด แล้วเมื่อถึงเวลาปุ๊บเขาก็จะเข้ามาช่วยกันในกิจกรรมที่เราแนะนำ
การประชาสัมพันธ์หลักการประชาสัมพันธ์ซึ่งบุคลิกลักษณะของนักประชาสัมพันธ์ที่ดีจะต้องมีการแต่งกายที่สะอาด ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง มีความคล่องตัวแล้วก็เป็นกันเอง
ค่ะนอกจาก การเรียนในห้องเรียนแล้วนะคะเราก็ยังมีไปชม งานนะคะที่ช่อง 9 MCOT ค่ะชมถ่ายทอดสดนะคะรายการคุยขโมงบ่าย 3 โมงนะคะแล้วก็ข่าวต้นชั่วโมงนะคะแล้วก็ยังได้มีโอกาสไปสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกนะคะดูแนวทางในการจัดรายการวิทยุนะคะยังได้มีโอกาสไปชมพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติความเป็นมาของกองทัพบกของเรานะคะก่อตั้งโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าค่ะ
ก็จะมีสื่อสิ่งพิมพ์ แผ่นพับโปสเตอร์อินโฟกราฟิก นะครับตลอดจน วิดีทัศน์นะครับซึ่งลักษณะการผลิต สื่อต่างๆก็จะแตกต่างกันและก็มีลักษณะการใช้ในช่องทางต่างๆที่แตกต่างกันซึ่งในการเรียนการสอนของหลักสูตรนายทหารประชาสัมพันธ์รุ่นที่39นี้ก็มีการผลิตและก็ การนำไปใช้จริงโดยการลงพื้นที่นะครับในการตอนฝึกภาคสนาม นะครับโดยเฉพาะการผลิต สื่อวิดีทัศน์ก็จะมีการสอนเพิ่มเติมในการ ใช้โปรแกรม KineMaster ซึ่งเป็นโปรแกรมการตัดต่อในสมาร์ทโฟน ซึ่งการผลิตจะสะดวกนะครับแล้วก็รวดเร็วมีลูกเล่นต่างๆมากมาย
และการสร้างการรับรู้ ความเข้าใจในเรื่องของทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง แต่ละกลุ่มเนี่ยก็ เข้าไปก็มีกิจกรรมของตัวเองนะครับ โดยการนำของผู้นำชุมชนบ้าง ร่วมกับอสม นะครับ การที่จะเข้าไปเยี่ยม ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุหรือผู้พิการในแต่ละหมู่ที่ตนเองรับผิดชอบ พร้อมกับ ทำการประชาสัมพันธ์เชิญชวน ให้ประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรม ในวันที่ 2 และ 3 เมษายนที่วัดพรหมสุวรรณ ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับ การจัดเวที เสวนาประชาคม ในเรื่องทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง โดยแต่ละหมู่ แต่ละกลุ่มได้คัดเลือก ทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคงทั้ง 3 ทุนก็ได้แก่ ทุนทางปัญญา ทุนทางสังคม และ ทุนทางทุนทรัพย์ นะครับ
ก็สำหรับกิจกรรม ก่อนจบการศึกษาของเรานะครับ ก็เป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาที่ หลักสูตรนายทหารประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 39 และกำลังพลของโรงเรียนกิจการพลเรือนกรมกิจการพลเรือนทหารบก ร่วมกับสำนักงานเขตดุสิตและประชาชนจิตอาสา ก็ได้ไปทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา รอบๆพื้นที่ กรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับ พัฒนาพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บขยะนะครับ การตัดต้นไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ พวกเรานักเรียนนายทหารประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ให้ความร่วมมือ เต็มที่รวมไปถึงประชาชนจิตอาสาที่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมครั้งนี้ครับผม
รู้ความต้องการทางทหาร
ชำนาญประสานพลเรือน
รู้ความต้องการทางทหาร
ชำนาญประสานพลเรือน
รู้ความต้องการทางทหาร
ชำนาญประสานพลเรือน
รู้ความต้องการทางทหาร ชำนาญประสานพลเรือน